สอนตั้งปรับความเย็นแอร์ TCL หน่อยครับ โหมดทำความเย็นของแอร์หลักๆ เลยก็คือจะเป็นโหมดนี้เลย โหมด cool โหมดหิมะ โหมดนี้เลย ก็คือจะเป็นโหมดนี้ถ้าปรับไปโหมดอื่นก็คือมันจะไม่ได้ช่วยเรื่องทำความเย็น มันจะช่วยเรื่องอื่นมากกว่า แนะนำให้เปิดโหมดนี้ถ้าต้องการแบบปรับความเย็นของแอร์ให้เย็นก็เปิดโหมด cool หรือถ้าตอนเข้าห้องมาใหม่ๆเนี่ย แนะนำให้กดปุ่มเทอร์โบเพื่อเร่งความเย็นให้มันเร็วมากขึ้น ปุ่มนี้ปุ่มเทอร์โบ และถ้าถามว่าปุ่มเทอร์โบเนี่ยมันกินไฟหรือเปล่า เวลากดปุ่มเทอร์โบของรีโมท TCL นะ มันจะขึ้นเป็นรูปเป็นคนเบ่งกล้ามแบบนี้ อันนี้เป็นการเปิดฟังก์ชัน เปิดโหมดเทอร์โบและถามว่ามันกินไฟไหมก็คือมันกินในช่วงแรกๆ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันยังเร่งรอบการทำงานอยู่ จนกว่าอุณหภูมิในห้องเนี่ยจะได้ตามที่เรากำหนดคอมเพรสเซอร์มันก็จะลดรอบ ช่วงนั้นก็จะไม่ได้กินไฟมาก